ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกับอีกห้านาทีนะคะ เดซี่ตื่นตั้งแต่ประมาณตีห้าครึ่ง พอตื่นแล้วน้องก็จะนอนรอเราแบบนี้นะคะจนกว่าเราจะตื่นนะคะเพื่อเราทานอาหารเช้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะใน I am Daisy ค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะมีไปที่ไหนกันบ้าง
<laughs>
วันนี้จะมาแชร์เรื่องของขนมนะคะของชาวโปรตุเกสซึ่งมีความคล้ายกับขนมไทยของเราอย่างที่คนไทยทุกคนทราบนะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์ history ระหว่างโปรตุเกสแล้วก็ของประเทศไทยนะคะ ท้าวทองกีบม้านั่นเองนะคะซึ่งของหวานของคนโปรตุเกสนะคะจะ นิยมใช้ไข่แดงเป็นหลักมีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก ก็คือราวๆ สี่ร้อย กว่าปีนะคะ ของหวานตัวนี้นะคะจะเรียกว่า Ovos Moles de Aveiro นี่ค่ะ Aveiro เอ่อเป็น เมืองที่อยู่ทางตอนเหนือของโปรตุเกสนะคะเอ่อเป็นเมืองที่ค่อนข้างสวยมากแล้วก็เป็นต้นกำเนิดของหวานตัวนี้นะคะซึ่งในประวัติศาสตร์ของที่เนี่ยได้บอกไว้ว่า คนที่คิดค้นของหวานอันนี้ขึ้นมาก็คือแม่ชีนะคะแม่ชี ที่อยู่ที่อาศัยอยู่ในคอนแวนต์นะคะซึ่งคิดค้นเมื่อประมาณสามร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะศตวรรษที่สิบแปด เพื่อที่จะหารายได้นะคะเข้าศาสนา แม่ชีใช้ไข่ขาวนะคะนะคะในการชำระร่างกายเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากทิ้งไข่แดงก็เลยเออเอ๊ะจะทำยังไงกับไข่แดงดีก็เลยเอ่อคิดค้นในการผลิต ของหวานตัวนี้ขึ้นมานะคะทีนี้ วิธีการทำของหวานตัวนี้นะคะน่าสนใจมากเลยค่ะเพราะว่าตรงไส้มันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตรงกลาง เป็นไข่แดงผสมกับน้ำตาล โดยขั้นตอนการทำวิธีแรกก็คือใช้น้ำตาลละลายกับน้ำก่อนแล้วก็พยายามคนจนน้ำตาลละลายแล้วหนืดนะคะจากนั้นก็ใช้ไข่แดงนะคะอย่างเดียวไข่แดงอย่างเดียว เทใส่รวมไปกับน้ำตาลแล้วก็คนนะคะคนห้ามหยุดคนเลยคนจนกว่า ไข่แดงแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเข้ากันเป็นอย่างดี จนหนืดเลยนะคะจนหนืดแล้วก็จากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็เอามาทำของหวานอันนี้ได้โดย พิมพ์ของมันน่าสนใจมากเลยนะคะเป็นโลหะนะคะตัวพิมพ์แล้วก็ตัวเนี้ยที่เป็นสีขาวๆเนี่ยค่ะ จะเป็นเอ่อเวเฟอร์ ซึ่ง มีความกรอบนิดนึงหนืดนิดนึงแล้วเวลาเอ่อทานกับตัวไส้มันเนี่ยค่ะที่เป็นไข่แดงอ่ะ มันจะอร่อยมากคือไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลยนะถ้าถ้าเป็น ขนมไทยบ้านเราเนาะทองหยิบทองหยอดซึ่งมันจะคล้ายกับตัวนี้มากมันก็จะมีกลิ่นแบบคาวของไข่แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลย ส่วนรสชาตินะคะ ก็จะมีความหวานนำ แล้วก็มีความนัวของไข่ แล้วก็เวเฟอร์นี่ก็ไม่เหนียว ตัวแผ่นเวเฟอร์เขาจะมาเป็นแผ่นๆใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นหลุมๆให้ แล้วก็เอาไส้ตัวนี้ใส่ลงไป แล้วก็ประกบกัน หลังจากนั้นก็ใช้กรรไกรตัด คือวิธีทำนี่ค่อนข้างเป็นแบบเหมือน handmade เลยค่ะ ใช้กรรไกรตัด เพราะฉะนั้นก็เป็นการทำที่ต้องมีความอดทนสูงในการตัด แล้วก็ประดิษฐ์ประดอยขนมตัวนี้มาก เพราะฉะนั้นราคาก็จะค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ หนึ่งกล่องก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าชิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ห้าชิ้น เพราะฉะนั้นก็ขนมหวานทั้งหลายแหล่ของชาวโปรตุเกสก็จะคิดค้นมาจากไข่แดงนั่นเองนะคะ เป็น เป็นต้นตำรับของการทำขนมที่ใช้ไข่แดงก็คือมาจากโปรตุเกสนั่นเองนะคะ
Wow.
ก็เดี๋ยวลองชมดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ ก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กับครูแอนดี้นะคะ เป็นครูสอนภาษาค่ะ
Hi.
So today Andy is going to share with you some useful basic Portuguese language. Hi Andy.
Hello.
So let's begin.
Okay.
How do you say hello in Portuguese?
We say olá.
Olá. Great. How do you say um, how are you in Portuguese?
We say como estás?
Como estás? Como estás? Mm, it's nice word.
It is.
Okay, how about uh, thank you?
Oh, we say obrigado. But if if you are a woman, you say obrigada.
Ah, that means I need to say obrigada and you obrigado.
Yes.
Okay, right. I understand now. Finally, how do we say goodbye to someone?
Oh, we say tchau.
Ciao. Ciao. Ah, great. Well, I hope you all enjoy this little Portuguese lesson. Until the next time. Thank you. Bye bye.
Obrigado, tchau.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนะคะ เป็นตลาดสดนะคะ อยู่ในเมืองฟาโรนะคะ ซึ่งจะบอกว่าตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆค่ะ ขายพวกอาหารทะเล ชีส ผลไม้ แล้วก็ผักอะค่ะ เป็นตลาดที่เอ่อคนในฟาโรนิยมมา แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆนะคะ นิยมมาซื้อของเอ่อสดตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตลาดตลาดที่นี่นะคะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ตลาดสดฟาโรอันนี้นะคะ จะอยู่ใจกลางเมืองฟาโรเลยค่ะ ผู้คนที่นี่ก็จะนิยมมาซื้อของที่ตลาดนี้นะคะ เพราะว่าในทุกๆวันจะมีของสดมาลงอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นตลาดที่สะอาดมากเลยทีเดียวค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะขายพวกชีสที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีไส้กรอก โชริสุ เอ่อ แฮม แล้วก็มีแคบหมูสไตล์โปรตุเกสนะคะ แล้วก็มีบาคาเยานะคะ หรือ codfish นั่นเองนะคะ ที่เคยได้บอกไปเมื่อ อี พี ก่อนๆ ร้านนี้นะคะจะขายพรุซุนโตนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าแฮมนะคะ คือถ้ามาในช่วงเช้าๆนะคะ เราจะเห็นเขาแล่พรุซุนโตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการแล่ที่ถูกต้องนั้นแล่อย่างไรนะคะ เรื่องของราคานะคะ ก็อาจจะแพงนิดนึงนะคะ แต่เรื่องของคุณภาพนั้นคุณภาพดีทีเดียวเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งที่นี่ค่อนข้างหลากหลายมากเลยค่ะ แล้วก็เขาจะใส่แบบสมุนไพรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมะกอกนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ที่นี่ทำแบบคือดีอ่ะ ชอบทานมาก ส่วนอันนี้เป็นลูกฟิกนะคะ ที่นี่นิยมทานกันมากเลยค่ะ อันนี้เป็น snail นะคะ หอยทาก ซึ่งหอยทากที่เนี่ยเป็น traditional ของคนโปรตุเกสเลยนะคะ นิยมทานกันมากเลยค่ะ ในช่วงแบบพอเข้า เอ่อ หน้าร้อนอะไรเงี้ยค่ะ เป็น signature เลยค่ะ เห็นได้เลยนะคะว่าหอยทากของเรานั้นยังมีชีวิตอยู่เลยค่ะ เดินกันเต็มเลย อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะว่าน้ำผึ้งที่นี่หลากหลายมากเลยค่ะ ผสมลาเวนเดอร์ ผสมส้มแล้วก็สมุนไพรต่างๆมากมายค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากลูกฟิกนะคะ ชาวโปรตุเกสก็นิยมปลูกมะละกอเหมือนกันนะคะ ก็โลนึงก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทได้ค่ะ ที่นี่ก็นิยมปลูกบลูเบอร์รี่แล้วก็ราสเบอร์รี่เช่นกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเค้กนะคะ เอ่อ ประจำเมืองโอเหยานะคะ ซึ่ง เห็นเขาบอกว่าเป็นเค้กที่อร่อยมากๆเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาอยู่โซนที่เป็นอาหารทะเลแล้วนะคะ ก็จะมีหลากหลายชนิดของอาหารทะเลมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกุ้งหวานนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ ราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือไข่ปลาค่ะ ถัดมาเป็นเนื้อสีแดงๆนะคะ อันนั้นคือปลาทูน่าค่ะ สดๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้จะคล้ายๆปลากระเบนนะคะ ไม่แน่ใจชื่อ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ
Ah, muito bem.
ส่วนอันนี้เป็นน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งอยู่ในแพ็กเกจงาน handmade นะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมซื้อกันมากเลยค่ะ ได้ทั้งน้ำผึ้งที่คุณภาพแล้ว ก็ยังได้แพ็กเกจที่สวยงามด้วยค่ะ Try to find space and time away from this busy life. Change is good for the soul and mind. Let peace, love, and harmony be your guiding star. สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้พาเดซี่ออกมาออกกำลังกายนะคะ เดินเล่นรับลมนะคะ ตอนเย็นๆ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นมากสบาย แต่ว่ากลางวันก็อุณหภูมิจะอุ่นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ เอ่อ รอบๆฟาโรนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้เดซี่ของเราก็ชมวิวเพลินเลยค่ะ แล้วนี่ก็เอ่อเป็นส่วนของแม่น้ำนะคะ ที่จะเชื่อมต่อไปยังเอ่อทะเลทะเลคือตรงนู้นนะคะ โอเชียน สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นเอ่อ airport นะคะเอ่อสนามบินนะคะ จะติดกับแม่น้ำที่เป็นแบบนี้เลยนะคะเอ่อรู้สึกจะเป็นน้ำกร่อยนะที่เพื่อนเล่าให้ฟังนะคะ มันจะเชื่อมต่อกับทะเล จะเห็นเรือเรือของชาวบ้านนะคะ มาจอดเพื่อที่จะออกไปหาปลาหากุ้ง เพราะว่ามันจะมีเส้นเดินทางของเรือออกไปทางนู้นนะคะ เชื่อมต่อไปที่ทะเล